สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมในนามของฝ่ายวิชาการและวิจัย วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ขออำนวยอวยพรให้คณาจารย์ บุคลากร เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่รับผิดชอบ ขออาราธนาพระคุณศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนสากลโลก จงปกปักรักษาให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย ไร้โศก ไร้โรค ไร้ภัย และขออาราธนาให้ทุกๆท่าน ทั้งและครอบครัวจงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีและตลอดไป